สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกับปุ้ยอีกแล้วนะคะ วันนี้ปุ้ยพามาดู เห็ดโรงเห็ดนางฟ้านะคะ ที่ปุ้ย ขยับขยายขึ้นทำมาอีก เพิ่มมาอีกนะคะ เพราะว่า สิ้นเดือนนี้เราจะลงเห็ดเพิ่มนะคะ ปุ้ยก็เลยต้องขยับขยายเพิ่มมาอีก ทำด้วยวง วงท่อซีเมนต์นะคะ จะประมาณนี้ค่ะ อันนี้ยังทำไม่เสร็จนะคะ แดดยังส่อง เยอะอยู่ ทำไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเราทำแค่ แบบว่า เท่าที่ทำได้นะคะ ท่านใดสนใจที่จะทำเป็นรายได้เสริม ทำได้เลยนะคะ เพราะว่า มันก็ ช่วย ให้เราได้มีรายได้เสริมอีกทางหนึ่งเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ยังไม่เสร็จเลยนะคะเพื่อนๆ จะอยู่ในประมาณนี้นะคะ จะมืดๆหน่อย นี่ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ วงโบทั้งหมด วงโบทั้งหมดที่เอาเข้ามาใหม่นะคะ ทั้งหมด อ่า สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อีกสิบวงบ่อนะคะ อีกสิบวงบ่อซีเมนต์นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ เห็ดมาใหม่เพิ่มอีกหกร้อยก้อนนะคะ ก่อนหน้านั้นเดือนที่แล้วลงไปสองร้อยก้อน อันนี้ค่ะที่ลงก่อนเดือนที่แล้วนะคะสองร้อยก้อน นี่ค่ะ สองร้อยก้อนก็จะได้ อ่าทั้งหมด หก หกบ่อ หกบ่อนะคะ เห็ดนางฟ้าทำง่าย ได้กินเองด้วยแล้วก็เป็นรายได้เสริมด้วยนะคะ เหมาะกับ เหมาะกับคนทุกคนที่แบบว่า ไม่ได้ทำงานประจำหรือทำงานประจำก็ดีค่ะ เราก็ทำไว้ ได้มีรายได้เสริมเข้ามาบ้าง แล้วก็ ยังได้กินเองอีกด้วยเนาะ อันนี้คือ เอามาให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะว่า ปุ้ยกำลังจะขยับขยายเห็ดนางฟ้าเพิ่ม ด้วยวงบ่อซีเมนต์นะคะ จะประมาณนี้นะคะ ก็ทำไม่ค่อยสวยอะค่ะ ทำไม่ได้เป๊ะ ไม่ได้แบบเนียบเท่าไหร่นะคะ เอาแค่ ให้พ้นแดด เอาแค่พ้นแดดแล้วก็มีความชื้น อพอประมาณ ทำเองค่ะ ก็เลยแบบว่ามันไม่ได้แบบ สวยเท่าไหร่เท่าที่ควรเนาะ นี่ค่ะจะประมาณนี้ ตั้งประมาณนี้ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ